สวัสดีครับทุกคน ร้าน นี่วันนี้จะพามาดูนะครับ ร้านนี้เป็นร้านโปรดมากเลยนะครับ ถ้าเรากลับมาแบบดึกๆ ไปเที่ยวไหนมาดึก ๆ อย่างเงี้ย จะมาแวะกินแบบ เหมือนแบบข้าวนะครับ ข้าวข้าวต้มมีข้าวสวยข้าวต้มมีพร้อมหมดนะครับ ร้านนี้เด็ดมากก็คือนี่ครับ หางวัว แบบซุปหางวัวนะครับ แล้วก็อันนี้ โอ้อันนี้หมดหมด อันนี้ถ่ายช้าไปนิดนึง อันนี้หมดหมดหมดไปแล้ว อันนี้เป็นเนื้อย่าง ส่วนนี่ ของแม่โอ เป็นจิ้มจุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอรอหม้อจิ้มจุ่มมามาก่อนนะครับ แต่นี่วันนี้จะให้ดูคือแบบ อันนี้เด็ดมากอยู่แถวแบบ บางพลี ถ้าเพื่อนๆผ่านมานะครับ แวะมาชิมกัน นี่ชื่อร้าน ชื่อร้านนี้นะครับ จวบลาบเป็ดนะครับ เด็ดมาก